วันนี้มีคนมาช่วยเก็บลำมันด้วยนะครับ <laughs> สมหวัง <laughs> ทำอะไรนี่
หล่นทับหัวแน่ๆเลย
ทำอะไรมาช่วยตลอดนะสมหวัง มาช่วยกวนนะครับ <laughs> อ่า อีกตัว อีกตัว อีกตัวก็จะช่วยด้วย <laughs> ดึง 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 อ่า โดด เอา เอาไว้ เอาไว้เดินตามลูก <laughs> อืม <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกนะครับ เก็บ เก็บไว้ก่อนครับ สมหวังก็มาให้กำลังใจนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ <laughs> เตรียมลำมันไปปลูกนะครับ สบายเลยสมหวัง <laughs> ชิล ตึง <laughs> หืม ไร เอาไป <laughs> อีกสองตัวเนี่ย <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยนะ สมหวังนะ <laughs> นั่งชิลมากเลย ไอ้สมหวัง อืม <laughs> นั่งให้กำลังใจดีมากเลยนะครับ <laughs> อะไร หืม อะไรครับ โอ้ ไม่กลัวตกด้วย ชอบนะครับ มัน ลูกแมวชอบมากครับ ขับรถไถเอยอะไรเอยครับ <laughs> เอา หืม หืม อ้าว ไปมุดตรงไหนเนี่ย หืม ไปมุดตรงไหน เออ ติดไปกับรถไถนะ <laughs> เอา ไปละ <laughs> ไป ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลูกแมวก็มาเล่นกันตรงนี้นะ อืม เลียให้กันด้วยครับ นั่งชิลมากเลยครับ หืม อ้าว ที่นอนสมหวังนะครับ นอนข้างโอ่งน้ำครับ หลังจากเล่นเสร็จ